วันนี้นะคะก็จะมาอยู่กับมิกุเกมมิ่งกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมามาเล่นเกมกันนะคะ ไปเริ่มกันเลย หมดยังนะคะ โอเคค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องพูดดีกว่า รู้ว่ามันชื่ออะไรแต่ละเออชื่อเฮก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 เป็นหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ มาแล้ว คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะคะ แปดแปดแปด เลขสามก็อาจจะเปลี่ยนหลายครั้งไม่เป็นไรหรอกนะ อืม ปฏิเต ปฏิเตไหน ออก ปฏิเตเต อืม เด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  เด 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 Stop. เออ เย้ เพลงต่อไป รอนะคะ โอเคค่ะ มาแล้ว Two three go เอา อืม เออ <laughs> รู้นะคะว่าท่อนนี้มันมีน่ะ มาเลยค่ะ อ่านให้ทันนะ อืม เอ๊ะ เข้าไปเลยค่ะเดี๋ยวขอให้มันจบก่อนนะคะก็ได้ โอเคโอเคโอเค เอาเข้าไปเลยนะคะท่านผู้ชมเออโอ๊ยพลาดบ่อยเทเรา ได้ได้ โอ๊ย พาพาพาเอ้ย โทรศัพท์ โทรศัพท์ชอบเหยียกเป็นธรรมดาระเบียดค่ะ เออ And a back เอาเข้าไปเอาเข้าไปเออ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  โอเคค่ะมาถึงแล้ว เอ๋อ เป็นไรเป็นไรเป็นไร มันจะบอกว่าจะให้มอบอันนี้ให้นะคะไม้ไม้มันจะให้เอาไม้ three go ใครอยากแปลทันก็กดไอ้นั่นนะคะ อือหือ เป็นไรไหมเพื่อน เพื่อนเป็นไร เอ้ยเพื่อน ได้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  เออเดินเออ โอ้เสียหมดเลยอ่ะ โอ้ อ้าว ไม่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 กอดเออ ตัดไปจบเลย มันกลับมาเท่าเดิมค่ะทุกคน ทุกคนเออได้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 ดีทุกคนมันจบแล้วค่ะมันจบแล้วค่ะ โอ้ มาแล้ว หายเป็นปกติแล้วโอเค โอ้ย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  ขอไปตัดจบเลยนะมาเลยค่ะ มาเลยค่ะมาเลยครับผม มาเลยมาเลยมาเลยเอาอืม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  อืมอืมอืม เออเออเออ เอาค่ะท่านผู้ชมเอาเอาเอาเลย ดัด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  เออโอ้ยไม่นะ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 อย่าพลาดสิเว้ยเฮ้ย ไม่โดด ท่อนนี้ไม่เคยเห็น เดี๋ยวนะเพราะเล่นไม่จบ สีได้ ปกติถ้าเกิดว่าเอาเป็นโหมด ไอ้นั่นนะมาจบแบบเรียงนะคะ เมื่อไหรจะจบ ดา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 โอเคทุกคนคะมันจบแล้ว เมื่อกี้เสียงดังมากอะมันจนไม่ได้ยินเสียงเพลงเข้าไปด้วยนะคะ เออ โอเคค่ะทุกคนจบแล้วโอ๊ย บ้าค่ะ